Ce matin, travail. เช้าก็จะเตรียมของประมาณนี้ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะไม่มีเวลาแล้ว วันนี้ นี่ลูกค้าเขาซื้อมาให้ดื่มฟรี ขายของที่นี่ก็สนุกดีนะ เขาชอบเราเขาก็มาหาแล้วก็ส่งเสริมเราแต่ว่าเราต้องพูดเก่งคุยเก่งด้วยแหละ อืม เพราะว่าเห็นเธอเหนื่อยๆเขาซื้อมาฝาก อืม ก็บอก merci เข้าไป merci ขอบคุณค่ะ เนี่ยแบบ ลิตโนิ ลิโตนิคือ มันอร่อยเหมือนกับเออใบชาใส่โซดาแล้วก็ใส่มะนาวอ่ะ ประมาณนั้นอ่ะ แต่ก็มีรสหวานด้วยไง เด็กชอบมาก อร่อย หมดแล้ว ตอนเช้านี้เต็มนี่ไปหมดเลย แต่ว่าตอนนี้คือเตรียมเก็บของ เดี๋ยวก็องลุก เข้ามาซื้อมะนาว โอเค จะได้ยาปกกึมเปล่าจะน้อยยาปก
Ça, c'est bon.
เว้ย
Bon, comment t'entends, hein, comment tu t'arrêtes?
ตะกี้อันเนี้ย ตะกี้เนาะเออตะกี้เนาะก็มองกุสตองเนี่ยเขาก็อ่ะ เจกูเท่าเต้าจะเต่ารอ
Ah, d'accord.
เจเขาไปมากูก็ได้ปลาเจ้าเอจนเนี่ยเอ จนเนี่ยชาเดียอ่ะเอ้
Ah,
ชาเดียมาอยู่จุมปลาเจ้าเนี่ยที่ยงเก้าอ่ะ
eh oui, eh oui.
เจกูที่จิตเท่าจะนอนเลย mà mà một khó cho tôi
Ok, c'est bien.
但是那个呢不摆么空啊，
Peut-être madame, elle va au marché?
咯，
Ouais.
要不我对大个嘛的，我叫你贴不到你。เสร็จแล้ว
Ouais.
กลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้ว ข้างหลังรถ คนเยอะแยะเลย อันนี้คือข้างหน้า รถเยอะมาก นี่นะเก็บไปหมดแล้ว เก็บหมดแล้ว เสร็จแล้ว กลับบ้านแล้ว ปรับเก้าอี้ให้ เหมาะกับผู้ขับรถ ใส่แว่นตา ตอนนี้ตอนนี้เริ่มมืดแล้ว ใส่แว่นสายตาก่อน ให้เหมาะกับการ กลับบ้านค่ะ กับข้าวที่สามีซื้อให้ comme ça โอเค เริ่มออกเดินทาง เกียร์หนึ่ง เดี๋ยวก่อน รัดเข็มขัดก่อน ไปค่ะ ขับรถค่ะ ไม่เชื่อคน เลิกกันหมดแล้ว ตลาดวายแล้ว ที่นี่ดีก็คือเขามี security อะไรพวกนี้เนาะ มีคาเมราอะไรพวกนี้ ทุกคนเก็บ วันนี้วันนี้ฝนตกหน่อยหน่อย เสร็จแล้ว รถติด อือหือ รถติด Priorité ก็คือ à droite คือข้างขวาจะมีสิทธิ์ไปก่อน แต่ไม่ใช่ทุกกรณีนะ แล้วแต่กรณี แล้วแต่ถนนด้วย ถ้ารถติดแบบนี้ priorité ต้องเป็น à droite ถ้ารถติดแบบนี้คือข้างขวาจะมีสิทธิ์ไปก่อนเสมอ แล้วก็ข้างหน้าของเราจะมีสิทธิ์ไปก่อนเสมออย่างเงี้ยเนาะ แต่ถ้าเราจะ เราจะตรงเขาเขาจะเลี้ยวส่วนมากเขาก็ต้องให้คนที่ไปทางตรงอ่ะผ่านไปก่อน คนที่จะเลี้ยวอ่ะทีหลังค่ะ โอเค โอเค ขับรถที่นี่ตอนที่สอบใบขับขี่ฝรั่งเศสอะ เออ ก็ยากอยู่นะ แต่ แต่ดีที่สามีก็ support เต็มที่เนาะ ก็ ก็ดีได้สามีที่แบบว่าเขาก็อยากให้เรา เอ่อ ช่วยตัวเองได้อะไรพวกนี้ ถ้าเราช่วยตัวเองได้เราก็จะช่วยเขาได้ เราก็ไม่เป็นภาระเขาอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็มันมันทำให้ ดีกับเราด้วยเนี่ยเนาะ รถเยอะมากข้างหน้าเนี่ย Peb mus tsev os na, lawv tab laj os, peb mus tsev os. ของขายหมดเลย เหลือแค่ถั่วนิดหน่อย เพราะว่าตะกี้ไม่มีพื้นที่ในการในการขายอ่ะ ก็เลยไม่ได้เอาออกมาขายช่วงเช้า ถ้าออกออกมาขายช่วงเช้าคือหมดแน่ ขับจนขับจน เขาเรียกว่าไง ขับจนแบบว่า ที่นี่คือชีวิตเรา รถเยอะมาก อันนี้เข้าเขตสะพานแล้ว สะพานไกเย็น วันนี้สุดยอดมาก เหรียญที่หมดเลย อันนี้คือเหรียญสุกุ อันนี้คือเหรียญจริง หมดค่ะ ได้แต่แบงค์ใหญ่ๆ โอ้โห สุดยอดมาก วันนี้ค้าขายสนุกมาก ได้แต่แบงค์ใหญ่ สุดยอดมาก เหรียญ เหรียญหมดเลย ได้ ได้ตังค์แล้ว เข้านอนได้ ตอนเนี้ยยังปื้อเธอ ขายของเนี้ยถ้าเรา ถ้าเราขายหลายอย่างเราก็ได้เงินเยอะนะ อืม เราเลือกอันที่แบบเขาชอบกินอย่างเงี้ย เออ ขายหมดเกลี้ยงหมดเกลี้ยงเลย อืม สนุกมาก ไม่ได้กินข้าวเลยทั้งวันเนี่ย <laughs> หมดแต่ขายของขายของสามีซื้อข้าวมาทิ้งไว้ให้ก็ ไม่มีเวลากินเลย ไม่มีเวลาเลย ดื่มแต่น้ำแล้วก็ ไม่รู้วันนี้รู้สึกว่า อากาศ เออ วันนี้ฝนตก ใช่ วันนี้ฝนตกก็เลย เอ่อ ไม่ค่อยหิว ไม่หิว พอไม่หิวปุ๊บนี่คือ ยังไม่ได้กินอะไรเลย ทั้งวัน แต่สนุกมาก อืม อยู่ประเทศเนี้ยเจริญ เจริญเรื่องการหาเงินนะ อืม ถ้าเราทำธุรกิจส่วนตัวได้นี่ยิ่งดีเลย โอเค อนาคตข้างหน้าจะเป็นเจ้าของกิจการ แต่ดูซิว่ากี่ปีถึงจะบรรลุได้ โอเค ฝันดี บ๊ายบาย ไปปืนนะ